CIVILIMALL Member Overview เริ่มต้นเป็นสมาชิกกับ CIVILIMALL มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง วันนี้ CIVILIMALL จะพาคุณไปทำความรู้จักกับธุรกิจที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าใครก็สามารถทำได้ เริ่มต้นเป็นสมาชิกกับเราง่ายๆ ภายใน ห้า นาที ขั้นตอนที่ หนึ่ง ท่านสามารถขอลิงก์สมัครผ่านผู้แนะนำของท่าน เพื่อทำการสมัครสมาชิก โดยระบบจะทำการส่ง เอส เอ็ม เอส ผ่านเบอร์โทรศัพท์ของท่าน โดยสิ่งที่ท่านจะได้รับคือ รหัสสมาชิก และ password ค่ะ ขั้นตอนที่ สอง ดาวน์โหลด CIVILIMALL Application เพื่อเริ่มต้นการใช้งาน ท่านสามารถดูสินค้าผ่านแอปพลิเคชันได้ก่อนใคร หลังจากนั้นกดปุ่ม Main ด้านล่าง เพื่อทำการล็อกอินเข้าระบบค่ะ ระบบจะทำการโชว์หน้า Member Profile โดยมีฟังก์ชันเริ่มต้นดังนี้ค่ะ อันดับแรก คลิกปุ่ม Profile เพื่อทำการ Verify ข้อมูลส่วนตัวของคุณให้ครบถ้วน เพื่ออัปเดตโปรไฟล์ของคุณให้สมบูรณ์ พร้อมที่จะรับรายได้กับเรา ดังนี้ ข้อมูลส่วนตัว บัญชีธนาคาร ที่อยู่ปัจจุบัน ที่อยู่ในการจัดส่ง Password Verify เค วาย ซี หรือการยืนยันตัวตน อันดับที่ สอง คลิกปุ่มซื้อ Voucher เพื่อเริ่มต้นช้อปปิ้งสินค้าบน CIVILIMALL อันดับที่ สาม คลิกปุ่ม CIVILIMALL เพื่อช้อปปิ้งสินค้าคุณภาพในราคาสุดคุ้ม ส่งฟรีทุกออเดอร์ พร้อม top up หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกการซื้อ voucher ได้แล้ว และยังมีฟังก์ชันที่น่าสนใจอีกมากมาย ซี วี แอล Voucher ปุ่มที่แสดง Voucher ของท่าน ซี วี แอล Pocket ปุ่มที่แสดงรายได้ของท่าน และช่องนี้เป็นลิงก์แนะนำการสมัคร ท่านสามารถคลิกปุ่มแชร์เพื่อส่งต่อลิงก์ให้เพื่อนได้เลยค่ะ ปุ่ม Dashboard สามารถคลิกเพื่อดู Member Overview ได้ง่ายๆ ปุ่มศูนย์การเรียนรู้ มีวิดีโอสอนการใช้งานต่างๆ มากมาย เพื่อให้สมาชิกทุกท่านเข้าใจระบบการใช้งานมากยิ่งขึ้น ปุ่มผังทีมงาน สามารถดูข้อมูลผังทีมงานของเราได้เลย ปุ่มถอน Pocket เพื่อดูรายได้และถอนเงินได้ทันที หรือมีคำถามเพิ่มเติม เรามีทีมงานคุณภาพที่พร้อมช่วยเหลือท่าน เพียงกดปุ่มติดต่อศิวิไล สำหรับผู้ขายสินค้าบน CIVILIMALL ให้คลิกปุ่ม Merchant เพื่อทำการอัปเดต Merchant Profile อัปเดตสินค้า และดูแลระบบบริหารออเดอร์และการจัดส่งสินค้า และปุ่ม CIVILIMALL Community ช่องทางสำหรับผู้ซื้อและผู้ขายพบปะพูดคุยกัน และนอกจากนั้นยังสามารถกดปุ่มสร้าง คิว อาร์ Code เพื่อให้ผู้ซื้อชำระเงินผ่านปุ่มนี้ได้อีกด้วยค่ะ ศิวิไลช็อปง่าย ขายสบาย รับรายได้ทุกวัน สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ คลิกปุ่ม CIVILIMALL โซเชียล แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ